ยังอยู่ในเรื่องของปลา เมื่อสักครู่เป็นปลานิลเขาเลี้ยงแล้วก็ส่งร้านอาหาร
ครับ
แต่ว่าอันนี้ค่ะท่านผู้ชมต้องไปตกปลานะคะ ซึ่งทางอบต.แสมสารค่ะแถลงข่าวของการจัดการแข่งขันตกปลาแสมสาร ฟิชชิ่งเกม 2022 นะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะเป็นการแข่งขันชิงเงินรางวัลกว่า 300,000 บาทค่ะ โดยที่อบต.แสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี คุณอดุลรักษกุลสงสัย นายกอบต.แสมสาร คุณสรณัฐพิทักษ์กร ประธานชมรมท่องเที่ยวและที่พักแสมสาร รวมถึงภาคีเครือข่ายนะคะ
ครับ
ร่วมกันแถลงข่าวค่ะ ในการเชิญชวนนะคะ ร่วมแข่งขันกีฬาตกปลาแสมสาร ฟิชชิ่งเกม 2022 ครั้งที่ 1 ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของคุณสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และคุณธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และถ้วยรางวัลเกียรติยศ คุณอดุลรักษกุลสงสัย นายกอบต.แสมสาร นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษอีกมากมายเลยนะคะมูลค่าเนี่ยรวมกว่า
ครับ
300,000 บาทค่ะซึ่งการจัดการแข่งขันนะคะ ก็จะจัดในวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคมเนี่ยค่ะบางคนโหตกได้โอ้โหนี่ปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้นะเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ต้องเป็นนักตกปลามืออาชีพละค่ะ พอบอกมาเลยว่าตรงนี้หมายตรงนี้ปลาเยอะต้องไปตกเลยนะคะ ในการแข่งขันนี่เห็นไหมคะ เรียกได้ว่ามีนักตกปลามืออาชีพกันทั้งนั้นเลย ซึ่งการแข่งขันเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ
ครับ
ประเภทเรือไม้และประเภทเรือสปีดโบ๊ทไม่จำกัดเหยื่อและพื้นที่การแข่งขัน เรือไม้เนี่ยจะมีค่าสมัครท่านละ 800 บาทนะคะ เป็นรายบุคคลสำหรับ2ท่านแรกพร้อมเสื้อ1ตัว แล้วก็มอบค่าอาหารให้ 200 บาทด้วย จะมีการจับสลากหางบัตรรับรางวัลพิเศษด้วยนะคะ ในช่วงงานเลี้ยงตอนเย็นของวันสุดท้ายในการแข่งขันก็คือ
ครับ
17 ธันวาคม ส่วนสำหรับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยนะคะแน่นอนต้องได้ความสุขความสนุกแน่นอนนะคะกับกีฬาตกปลาแล้วเนี่ยยังได้ไปชมวิถีชาวประมงของชาวแสมสาร มีอาหารทะเลสดๆรวมถึงบรรยากาศการท่องเที่ยว แล้วก็มีห้องพักค่ะที่จัดเตรียมเอาไว้ให้อย่างหรูหราเลยนะคะ ในราคาพิเศษด้วยค่ะ ในพื้นที่ของตำบลแสมสาร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะที่สวยงามมากๆ แล้วก็พร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวรวมถึงรองรับ EEC ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ